ปัจจุบันคงไม่มีใครปฏิเสธกันนะคะว่า หากชีวิตเราสามารถเลือกได้ เราก็อยากจะเลือกที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง อยากจะมีอิสรภาพทางด้านเวลา เพื่อทำกิจกรรมต่างๆกับคนที่เรารัก และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ การมีรายได้ที่เพียงพอในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งเราจะนำคุณไปรู้จักกับธุรกิจที่จะเป็นเส้นทางไปสู่การมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการได้ เรากำลังพูดถึงธุรกิจยูซาน่าค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือ USANA Health Science ซึ่งสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ Salt Lake City รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา ยูซาน่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทำให้ผู้คนทั่วโลกอยากจะเข้าร่วมธุรกิจด้วย โดยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี คศ. 1992 และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยูซาน่าก้าวล้ำเหนือคู่แข่ง ทั้งในธุรกิจเครือข่ายด้านสุขภาพ และอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ พันธกิจที่สำคัญของยูซาน่านั่นก็คือ ความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ให้พวกเขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ทั้งสุขภาพที่ดีและอิสรภาพอย่างแท้จริง โดยที่ปณิธานของดร.ไมรอนเวนผู้ก่อตั้งยูซาน่ายังคงถูกส่งต่ออย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งท่านต้องการให้ผู้คนบนโลกใบนี้ ปราศจากความเจ็บปวดและทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ และครอบครัวของยูซาน่าจะเป็นครอบครัวที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ จุดเริ่มต้นของยูซาน่านั้นแตกต่างจากธุรกิจทั่วไป ยูซาน่าก่อตั้งโดยนักวิทยาศาสตร์คือดร.ไมรอนเวนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการของเซลล์มนุษย์โดยตรง ท่านได้ก่อตั้ง Cool Laboratory ขึ้นในปี 1974 เป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญทางด้านการทดสอบไวรัสและวิจัยเซลล์ จากการวิจัยเกี่ยวกับโภชนาการของเซลล์ ท่านได้ค้นพบว่าสุขภาพที่ดีนั้นต้องมาจากเซลล์ที่แข็งแรง ซึ่งต้องได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพสูง และท่านก็พบว่าสารอาหารในท้องตลาดไม่สามารถให้สารอาหารกับเซลล์ได้อย่างแท้จริง จึงตัดสินใจเปลี่ยนจากการค้นคว้าวิจัยโรค มาเป็นการหาวิธีที่จะบำรุงรักษาสุขภาพแทน อีก 18 ปีต่อมา ท่านจึงได้ก่อตั้งบริษัทยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์ขึ้นในปี 1992 ทำให้ในปี 2007 ท่านได้รับรางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อวอร์ดสาขาวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต และจากความสำเร็จตลอดเวลาที่ผ่านมา ยูซาน่ากำลังจะได้เฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2017 และนักธุรกิจยูซาน่าได้มีการแชร์วิสัยทัศน์ที่จะเป็นครอบครัวที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ออกไปอย่างทั่วโลก ทำให้ยูซาน่าเป็นผู้นำอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพระดับโลกที่ขยายตลาดออกไปแล้วกว่า 20 สาขา และยูซาน่าก็ยังเป็นบริษัทมหาชน จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำของโลก New York Stock Exchange ที่มีมูลค่าหุ้นสูงและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้คนมั่นใจในความมั่นคงของธุรกิจ นอกจากนี้ยูซาน่าก็ยังมีบทบาทต่อสังคมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยดร.ไมรอนเวนได้เปิดสถาบันทางการแพทย์ซานวิฟขึ้นในประเทศเม็กซิโก สถาบันการแพทย์ในประเทศอูกันดาและในเขมร เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในการได้รับการรักษาทางการแพทย์ และท่านมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลน โดยครอบครัวยูซาน่าได้มีส่วนในการบริจาคให้กับกองทุนเด็กผู้หิวโหยหรือ Children Hunger Fund ทำให้เด็กในพื้นที่ที่ยากจนทั่วโลกหลายแห่ง ได้รับความรักอาหารและสุขภาพที่ดีขึ้น ในวันที่ 8 มีนาคม ปีพ.ศ. 2555 ยูซาน่าได้เปิดกองทุนเพื่อการกุศลของตนเองก็คือ True Health Foundation เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความทุกข์อย่างแท้จริง ทั้งในด้านอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ความช่วยเหลือทางการแพทย์ และการให้ความรู้ทางด้านสุขภาพ และกองทุนนี้ก็ยังคงให้ความช่วยเหลือกองทุนเด็กผู้หิวโหยต่อไป ยูซาน่าสามารถบอกกับทุกคนได้ว่ายูซาน่าดีจริงในสิ่งที่ได้ทำ ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์และตรวจสอบได้จริง นั่นก็คือการที่ยูซาน่าได้รับรางวัลต่างๆมากมายจากองค์กรอิสระหรือองค์กรกลาง โดยได้รับรางวัลจากสาขาต่างๆกว่า 475 รางวัล ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ รางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม เช่น รางวัลอาหารเสริมยอดเยี่ยมที่รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา มาเลเซีย ออสเตรเลีย และฮ่องกง ซึ่งมีความเข้มงวดในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์เป็นอย่างมาก ดังนั้นรางวัลที่ยูซาน่าได้รับอย่างต่อเนื่องจากประเทศเหล่านี้ จึงเป็นการยืนยันคุณภาพได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าได้รับการรับรองจากวงการแพทย์ โดยได้รับการบันทึกในวารสารทางการแพทย์หลายฉบับ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์สามารถแนะนำให้ผู้ป่วยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้ เช่น ได้รับการบันทึกในคู่มือการสั่งจ่ายยา PDR ของอเมริกา CPS ของแคนาดา และนิตยสารมิมในหลายประเทศ เมื่อเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกว่า 1,600 รายการ เราได้รับมาตรฐาน 5 ดาวเหรียญทองจากสถาบันนูทรีเสิร์ช ในอเมริกา แคนาดา และออสเตรเลีย ซึ่งเป็นองค์กรกลางที่ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ เกิดจากการลงความเห็นร่วมกันของนักวิทยาศาสตร์และนักโภชนาการกว่า 14 สำนักพิมพ์ ทั่วทวีปอเมริกาเหนือ โดยใช้เกณฑ์ในการวัด ภายใต้สูตรที่ได้มาตรฐาน ซึ่งกำหนดมาตรฐาน 18 ข้อในการพิจารณาคุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิด เพื่อความยุติธรรมกับทุกบริษัท และหนังสือก็ถูกตีพิมพ์เป็นหลายภาษาจำหน่ายไปทั่วโลก ซึ่งผู้ที่ก่อตั้งสถาบันนูทริเสิร์ชนั้นท่านได้กล่าวไว้ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของยูซาน่าเซลเซนเชียลนั้น ซึ่งใช้เทคโนโลยี Intelligence จะทำให้เกมเปลี่ยนไป เป็นการยกระดับอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงมั่นใจว่ายูซาน่ายังคงเป็นผู้นำที่โดดเด่น และจะยังคงได้รับรางวัลจาก Comparative Guide ในฉบับใหม่ต่อไปด้วย นอกจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ยูซาน่ายังได้รับความไว้วางใจจากนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกกว่า 1,000 คน ซึ่งเป็นที่ยอมรับของนักกีฬาหลากหลายประเภท โดยที่ยูซาน่ามีความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ว่าปลอดภัยต่อนักกีฬา จึงการันตีนักกีฬาด้วยวงเงินสูงถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐ หากนักกีฬาคนใดรับประทานยูซาน่าแล้วตรวจเจอสารโดป ยูซาน่ายินดีจ่ายเงินให้ทันที ยูซาน่ามีความเข้าใจว่าใครๆก็ต้องการมีสุขภาพที่ดี เพื่อจะได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความสุข ดังนั้นผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าจึงช่วยตอบโจทย์ความต้องการมีสุขภาพที่ดีได้อย่างแท้จริง ยูซาน่าจึงมุ่งมั่นที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมชั้นเยี่ยม ที่บริสุทธิ์ที่สุด ใช้สูตรสมดุลบนพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมาจากการค้นคว้าและวิจัย ใช้กระบวนการการผลิตที่ดีที่สุด ซึ่งควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวดโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญ ดังนั้นที่ยูซาน่าจึงไม่ใช่แค่เพียงการผลิตอาหารเสริม แต่ยูซาน่าผลิตอาหารเสริมที่คุณไว้วางใจได้ ยูซาน่ามีโรงงานคุณภาพสูงเป็นของตัวเอง และใช้มาตรฐานในการผลิตระดับสูงและเข้มงวด เช่น GMP ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์หรือวิธีการที่ดีในการผลิตของโรงงาน NSF มาตรฐานระดับสูงในการควบคุมกระบวนการการผลิตมาตรฐานเดียวกันกับการผลิตยา USP มาตรฐานในการผลิตอาหารเสริมที่เข้มงวดกว่าในเรื่องของสมรรถภาพความบริสุทธิ์ ความสม่ำเสมอของผลิตภัณฑ์และการสลายตัว มาตรฐาน BSCG การได้รับการรับรองจาก BSCG ในเรื่องการทดสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ทั้งในส่วนผสมโรงงานการผลิตความมั่นใจในคุณภาพที่สามารถใช้กับนักกีฬาได้ มาตรฐาน Inform Choice เป็นโปรแกรมในการรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารเสริมสำหรับนักกีฬา เป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ใดได้รับการรับรองนั่นหมายความว่านักกีฬาสามารถไว้วางใจได้โดยปราศจากความเสี่ยง การการันตีผลิตภัณฑ์ด้วย Potency Guarantee สิ่งที่แสดงอยู่บนฉลากจะตรงกับผลิตภัณฑ์ข้างในทุกประการ คุณจึงมั่นใจได้ว่าการจ่ายเงินไปของคุณคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ นอกจากนี้นะคะยังได้รับการรับรองจาก consumerlab.com ซึ่งเป็นแลบวิจัยอิสระที่ทั่วโลกไว้วางใจ หากผลิตภัณฑ์ใดผ่านการรับรองจากแลบนี้แล้ว ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสูง และการใช้เทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของยูซาน่านี่เองทำให้ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่ามีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็น Nourish คือสารอาหารที่มีประโยชน์ Protect ช่วยให้เซลล์ของคนเราสามารถป้องกันซ่อมแซมตัวเองได้ และ Renew คือการสร้างเซลล์ใหม่ ซึ่งยูซาน่าได้แบ่งผลิตภัณฑ์เป็นกลุ่มต่างๆ ที่ดูแลร่างกายได้ครอบคลุมในแต่ละด้าน ได้แก่กลุ่ม Essential และ Optimizer กลุ่มผลิตภัณฑ์ My Smart Food และกลุ่มผลิตภัณฑ์ Sanse โดยผลิตภัณฑ์ Essential จะเป็นวิตามินและแร่ธาตุที่ดูแลสุขภาพโดยรวม ซึ่งประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ 12 ชนิด วิตามิน 14 ชนิด และแร่ธาตุที่จำเป็นและดูดซึมได้ง่ายอีก 12 ชนิด จากภาพจะเห็นได้ว่าคุณต้องรับประทานอาหารเหล่านี้ให้ได้ 22,000 แคลอรี่ โดยใช้เงินประมาณ 1,000 บาทต่อวันนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนเท่ากับปริมาณสารอาหารที่พบในผลิตภัณฑ์ Essential ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากที่เราจะรับประทานได้หมดนะคะ ดังนั้นในการรับประทาน Essential จึงเป็นทางเลือกที่ประหยัดและดีกว่า ที่จะทำให้คุณได้รับวิตามินและแร่ธาตุรวมอย่างครบถ้วน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ ต้านอนุมูลอิสระและปรับสมดุลให้กับร่างกายของคุณได้ และนี่ก็คือกลุ่ม Optimizer นะคะ ซึ่งจะดูแลสุขภาพโดยเจาะจงในแต่ละด้านได้แก่ VX ผลิตภัณฑ์จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่เข้มข้น บำรุงสุขภาพดวงตา โคคิว30 ซึ่งให้โคเอนไซม์ Q10 สูงกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาด ให้พลังงานแก่เซลล์ ดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือด โปรฟาวานอล ไบโอฟลาโวนอยด์คุณภาพสูง super antioxidant มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ สูงกว่าวิตามินซี 20 เท่า และสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี ดีต่อการไหลเวียนของเลือด ช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลไว้อยู่ในระดับปกติ และให้ผิวพรรณสดใส Active Calcium เป็นแคลเซียมสูตรสมดุล จึงทำให้ดูดซึมได้มากกว่า 80% ซึ่งสูงกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไป ช่วยดูแลในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมาย ไบโอเมก้าเป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์ ใช้ปลาตัวเล็กในน้ำลึกและหนาวเย็น และใช้เทคโนโลยีการกลั่นระดับโมเลกุลคู่ทำให้ไม่มีสารตกค้างเหลืออยู่เลย ช่วยดูแลสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดอาการปวดของข้อต่างๆ ที่สำคัญยูซาน่ามีงานวิจัยรองรับว่าไบโอเมก้ามีส่วนช่วยด้านการพัฒนาการของทารกในครรภ์ สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ My Smart Food ได้แก่ My Smart Shake เป็นผลิตภัณฑ์อาหารจากยูซาน่าทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักภายใต้คอนเซปต์การเลือกใช้ส่วนผสมที่มีคุณภาพสูงทำให้การควบคุมน้ำหนักเป็นไปอย่างยั่งยืน ให้พลังงานต่ำเพียง 150 แคลอรี่ และมีสัดส่วนการกระจายพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนที่สมดุลซึ่งถูกต้องตามหลักโภชนาการ และกลุ่มผลิตภัณฑ์ซานเซ่ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ซึ่งถูกออกแบบมาโดยใช้สารอาหารเพื่อบำรุงเซลล์ให้มีสุขภาพดี เป็นชุดดูแลผิวจากธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยี Self Preservative ซึ่งเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของยูซาน่าปราศจากสารพาราเบน สามารถป้องกันการบูดเสียได้ด้วยตัวเอง ซานเซ่มีความอ่อนโยนต่อผิวหน้า จากการทดสอบทางคลินิกพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ครบเซตได้รับการพิสูจน์แล้วว่าจะทำให้ผิวดูอ่อนวัย ผิวมีสุขภาพดีสวยงาม สามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนภายใน 2 สัปดาห์ ด้วยคุณภาพยอดเยี่ยมอย่างนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าได้รับความไว้วางใจจากคนดังระดับโลกหลากหลายวงการ อย่างเช่นนะคะ เคที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟิตเนสชื่อดังของอเมริกา เซเลบริตี้ชื่อดังนะคะหลายคนเช่น ชูเลียโรเบิร์ต มิเชลไฟเฟอร์ ซินดี้ครอฟอร์ด เจนนิเฟอร์ นิสตัน คิมบาซิงเจอร์ และก็อีกมากมาย ยูซาน่ายังได้รับคัดเลือกให้แสดงในงานผลิตภัณฑ์แนะนำคนดังที่มาร่วมงานลูกโลกทองคำในปี 2009 ดาราฮอลลีวูดมากมายนะคะ ต่างก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงเซเรนาวิลเลียม นักเทนนิสชื่อดังของโลก ได้ทวิตข้อความในทวิตเตอร์ไว้ด้วยว่าเธอรับประทานยูซาน่า ยูซาน่ายังได้ออกรายการดังของเจ้าแม่ทอล์กโชว์อเมริกานะคะโอปราห์วินฟรี นอกจากนี้ดร.คริสเตนนักเขียนชื่อดังนะคะ bestseller ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของผู้หญิง เชื่อมั่นว่ายูซาน่า ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้นะคะ ยังรวมไปถึงปาริส ฮิลตันแล้วก็คุณแม่ของเธอต่างก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าด้วย ผู้หญิงที่สวยที่สุดเลือกศาสตร์แห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะลิซ่า ซานโตสซึ่งเป็นมิสเวิลด์แคนาดาปี 2011 ซึ่งเธอเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่อายุ 9 ปีจนถึงปัจจุบัน พร้อมทั้งใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวซานเซ่เพื่อดูแลสุขภาพผิวที่ดีด้วย ยูซาน่ายังเป็นพันธมิตรที่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของดร.ออสโชว์รายการเกี่ยวกับสุขภาพของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอเมริกา ซึ่งดร.เมเมตออสนะคะศัลยแพทย์ทรวงอกชื่อดังของอเมริกาท่านได้กล่าวไว้ว่า เมื่อรายการดร.ออสโชว์กล่าวถึงบริษัทใดว่าเป็นพันธมิตรที่ได้รับความไว้วางใจ และเป็นผู้ให้การสนับสนุนของรายการ นั่นหมายความว่าบริษัทนั้นต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีจริยธรรม เราได้ทำการสำรวจและพบว่ายูซาน่าเป็นบริษัทที่โดดเด่น โดยมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ซึ่งรายการของเรามั่นใจที่จะแนะนำให้กับผู้ชมที่แสนพิเศษของเรา ทั้งนี้นะคะยูซาน่าโดยดร.ไมรอนเวนและ Health Corps ซึ่งเป็นองค์การกุศลของดร.ออสได้ทำงานร่วมกันในการรณรงค์ให้ชาวอเมริกันหันมาสนใจในการดูแลเรื่องของสุขภาพ ยูซาน่าไม่เพียงแต่เป็นผู้ผลิตที่มีผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเท่านั้นนะคะ แต่ยูซาน่าได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าช่วยตอบโจทย์ชีวิตในเรื่องของความมั่นคงได้ด้วย โดยได้รับการยืนยันจาก Network Marketing Today แล้วก็ MLM Insider นะคะ ซึ่งยูซาน่าได้รับการโหวตจากนักธุรกิจเครือข่ายทั่วโลก ให้เป็นอันดับ 1 ถึง 16 ปีซ้อน การเป็นอันดับ 1 นับว่ายากแล้ว แต่การรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า แต่ยูซาน่าสามารถรักษาแชมป์ได้เป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งยูซาน่านะคะได้ออกแบบการจ่ายผลตอบแทนให้กับธุรกิจ 6 ช่องทางด้วยกันค่ะ เพื่อตอบโจทย์อิสรภาพทางด้านการเงินและเวลาได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการขายปลีกคอมมิชชั่นรายสัปดาห์ที่จ่ายสูงถึง 20% ของยอดขายนะคะ Matching Bonus ตลอดชีพสูงถึง 15% โปรแกรมแรงจูงใจนะคะ เป็นรางวัลจากการจัดโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เช่นการท่องเที่ยว โบนัสผู้นำ โบนัส 3% จากยอดขายทั่วโลก รวมไปถึง Elite Bonus นะคะ โบนัส 1% จากยอดขายทั่วโลกด้วย ยูซาน่ามีระบบที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างง่ายและสะดวกรวดเร็วเพียงแค่คลิกนะคะ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งมีรางวัลมากมายการันตีคุณภาพ สมาชิกสามารถสร้างธุรกิจได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตาม เช่นการสมัครสมาชิกออนไลน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ระบบสั่งซื้อสินค้าที่ทำได้จากที่บ้านหรือที่ไหนๆก็ตาม ระบบการบริหารและการจัดการทีมงาน ระบบเว็บไซต์ส่วนตัวสำหรับขยายธุรกิจ ระบบการติดตามผล รวมทั้งระบบการเรียนรู้จากคลังมัลติมีเดีย และคอร์สเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งระบบเหล่านี้ยูซาน่าตั้งใจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการทำงานของสมาชิก ยูซาน่ายังมีโปรแกรมประเมินสุขภาพสุดล้ำหน้าคือ True Health Assessment ซึ่งเป็นโปรแกรมวิเคราะห์ประเมินสุขภาพฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อคุณกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว โปรแกรมจะทำการวิเคราะห์ตรวจสุขภาพ และแนะนำวิธีใช้ได้จริงในการดำเนินชีวิตประจำวัน และโภชนาการของคุณให้ดีขึ้น ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าทุกท่านจะมีประสบการณ์มาก่อนหรือไม่ก็ตาม ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ซึ่ง STI Thailand มีทีมที่มีประสบการณ์ เป็นที่ปรึกษาคอยสนับสนุน และเป็นพี่เลี้ยงให้คุณสร้างธุรกิจเติบโตได้อย่างมั่นคง ทั้งทีมที่ทำงานในระบบ on ground ที่แนะนำเทคนิคการทำงาน และการใช้เครื่องมือต่างๆ ได้อย่างมืออาชีพ และทีมออนไลน์ที่สอนเทคนิคในการทำตลาดผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ในการขยายธุรกิจได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ และวันนี้คุณสามารถตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ เพื่อส่งต่อการมีสุขภาพที่ดี และการมีอิสรภาพที่แท้จริงให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการและกำหนดได้ ไปพร้อมกับนักธุรกิจยูซาน่าทั่วโลกนะคะ